ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สู่ขสุคนนะครับ เอาเอสจะพามาสรุปก่อนหวยลาวออกนะครับพี่น้อง FC สรุปก่อนหวยลาวออกนะครับ ของวันพุธนะครับวันพุธ วันพุธ ที่6นะครับ กันยายน2566กันเด้อ สรุป นะครับสรุป ก่อน หวยลาวออกนะครับ สรุปก่อนหวยลาวออก นะครับ9อาจารย์ดังนะครับ อาจารย์นะครับ อาจารย์ดังนะครับผม9อาจารย์ดังเด้อพี่น้อง มื้อนี้9สำนักคือเก่าเลยพี่น้อง9สำนัก9อาจารย์กันนะครับ นะครับผม เอามาเบิ่งเลขวิ่งมาสรุปเลขวิ่งแล้วก็ มาเบิ่งกัน แต่ละสำนักกันแต่ละค่ายกันหายมาตัวใดกัน นะครับเราจะมาสรุปกันอีกรอบนึง เอาไปได้ครับอย่างรวดเร็ว จวดจาดไปรวด ปูโคราชนะครับ ปูโคราชให้วิ่ง7นะครับเดี๋ยวขอ แจ้งข่าว FC นิดนึงนะครับก่อนจะไปกัน FC บางท่านก็ว่า ให้อ่านนะครับบางท่านก็บ่ให้อ่าน ให้เบิ่งซื่อๆ แต่ FC เสียงส่วนมากให้อ่านมันจะมีรสชาติ แล้วก็ได้รู้ว่า ตัวใดเด่นตัวใดบ่เด่น ฉะนั้นแล้วเอาเสียงส่วนมากนะพี่น้องเนาะ คันเสียงส่วนหน่อยลบไปนะครับลบไปเลยนะครับ ปูโคราชนะครับ วิ่งบน7จับคู่ กับ06 07 01 16 17 61กันนะครับ6คู่เอาส่วนล่างให้วิ่ง3นะครับปูโคราช3 5 3 6 3 4 4 5 4 6 5 6กันนะครับ บน6คู่ล่าง6คู่ นะครับเอาต่อไปนะครับ ปูขุนนะครับ ปูขุน เลขติด 0 2 4 5 6 9 นะครับ 6 ตัวเลขติดบนล่าง เลขติดเลขวินนะครับ ส่วนวิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 0 เด่นทั้ง 4 ทั้ง 0 เด่นตัวๆกัน จับคู่กันมี 40 02 26 52 90 94 วงกลมให้ที่ 40 กับ 52 กันเบิ้ลนำมาท่านนะอาจจะมาเบิ้ลอีกนะครับ 00 กับ 44 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวมี 2 หาง 240 540 นะครับ คือปูขุน ต่อไปเซียนหน้าดีนะครับเซียนหน้าดี เซียนนาดี วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 จับคู่ 08 18 88 เบิ้ลนะครับ 90 19 00 เบิ้ลอีกนะครับ มีตัวกันนะครับงวดที่แล้วของเซียนนาดีเขาตัวกันงวดนี้กันให้01นะครับ ตัวเน้นของเซียนนาดีกับ 08 18 90 19 นะครับ เอาต่อไปครับผม อันนี้พอพิชัยล้านแตกนะครับ พอพิชัยล้านแตก กูเทียวอะไรมาสรุปน้ำมูนะครับมีแต่เอาจ่อๆกันวันนี้ได้มาสรุปน้ำมูนะครับ พ่อพิชัยล้านแตกลาวพัฒนากันนะครับวันที่ลืมตัวพี่น้องที่บริเขียนวันที่ใดเนาะแอดปัญชีว่า เอาวันที่6นะครับ6 6/9นะครับ ทับ66กันนะครับ นี่ครับ FC ได้เบิ่งคลิปก็สิหัวคนเนาะวันที่ก็บ่มีเนาะวัดสิว่าของวันที่เท่าไหร่นะครับ ของวันนี้นะครับพี่น้องวันที่6นี่นะครับ เอาพอพี่ชัยให้วิ่งบน8ไอ้9วิ่งล่าง8นะครับ นี่ครับ วิ่งบน 9วิ่งล่าง8นะครับ ตัวหนังสือพอพี่ชัยนี่อ่านยากนะพี่น้องเนาะ อ่ะคนสมัยเก่าพี่น้องที่ ขาล่างเน้น85 86 ตัวรองคือ06นะครับ ส่วนบน 96 97 รองคือ90นะครับ นี่คือพอพิชัยนะครับ เอาต่อไปนะครับ อันนี้ที่ขาดบ่ได้คือพ่อแหล่คนนอนหน้านะครับ รุดเนี่ยเขาเนี่ยนะครับอ้างเตี้ยกับเลขวิ่งเดินดี แต่จับคู่ว่าเขาเอาวันนี้จะเดินต่อกันบ่วิ่งรูปบนล่าง3กับ4เด่นที่3นะครับ จับคู่กับ37 38 34 47 48 54นะครับ อ่ะนี่คือเน้นนะครับ เน้น37กับ34นะครับ ต่อไปนะครับผมของบ้าวแหลมนี่บ้าวแหลมนะครับบ้าวแหลมวันที่แรกก็รุดขึ้นกันนะครับรุดจุดพุดขึ้นกัน ก็ได้จะเดินต่อกันว่าเอาไอ้วิ่งรูดบนล่าง6กับ7เด่นที่7นะครับ จับคู่กับ68 69 60 78 79 70เน้นที่79นะครับมีตัวกันพร้อม นะครับ กัน67กับ89กันเนี่ยว่าต้องเอาด้วยพี่น้องเพราะว่ากันไว้บ่ให้ <laughs> นะครับ เขาหมายตัวกันนะเอาเรียนเที่ยวพี่น้องชอบก็เอาเด้อนะครับมีตัวกันก็เลยเป็น8คู่เสร็จแล้วพี่น้อง FC อ่ะ ต่อไปครับหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยาง วิ่งรูปบนล่าง4กับ6นะครับ4กับ6จับคู่กับ4 3 4 5 4 6นะครับเลข6เลยพี่น้องเลข6เลยนี่ว่ามันอึ้งนะพี่น้อง67 57 66เบิ้ลนะครับ อ่ะพี่น้อง FC เน้นนะครับเน้น4 5 6 5นะครับหนุ่มสวนยางบ่มีเบิ้ลบ่มีกัน จวดจัด6ตัวไปรถพี่น้อง FC อ่ะนะครับ ต่อไปนะครับพ่อแต้มนะครับพ่อแต้ม พ่อแต้ม ไอ้วิ่งรูดบนล่าง8กับ9เด่น8เด่น9เด่นทอๆกันนะครับผมมีตัวเด่น เด่นทอๆกัน
เขามีตัวเด่น
นะครับ จับคู่78 79 70 68 69 60 58 59 50ทั้งหมดมี9คู่นะครับ9คู่9หาง แต่ไม่เน้นให้4คู่74ไอ้78ที่พี่น้องเอาทันตัวนะครับเด้อ78 79 68 69นะครับนี่คือของพ่อแต้มนะครับ ต่อไปครับผมเซียนหนองคาย นะครับ เซียนหนองคาย ไอ้วิ่งรถบนล่าง7กับ8เด่นที่7นะครับ นี่หลัก10หลักหน่วยพี่น้องเบิ่งเอานะครับ กับคู่ก็มี27 28 29 17 18 19 07 08 09มีเบิ้ลพร้อมพี่น้องการเบิ้ล77กับ88นะครับเน้นให้ที่27 17 07นะครับ เอาทั้งเบิดมี9อาจารย์9สำนักบ่ต้องเอาหลายนะพี่น้องนะบ่ต้องเอา10 5 12 13ดอกนะครับ1เซียนหนองคาย2พ่อแต้ม3หนุ่มสวนยาง4บ่าวแหลม5พ่อแหล่6พ่อพิชัย7เซียนนาดี8ปูขุน9ปูโคราชนะครับเอาพี่ปูสุดเก็บได้ไปเมื่อกี้นี่ ฮะ เดี๋ยวได้ไหมก็ได้พี่น้องปู07นี่วะ อยู่เสนอบาทปู07นอบาทนี่ โอ้ปู07อยู่เสนอบาทพี่น้อง FC เอาขาดไออาจารย์ท่านหนึ่งนะครับปู07นะครับ โอ้ยพี่ครับพี่น้องโอ้บ่แม่นวันที่4นะครับ เดี๋ยวแอดหามันก่อน เอาครับปู07เริ่มไปพี่น้องที่ อาจารย์ท่านที่10นะครับสำนักที่10นะครับปู07โอ้ท่านโทษนะครับ บ่ได้ออกมาน้ำหมู่แอดก็ได้ลงคลิปอยู่ว่าสั่นนะครับ วิ่งบน8นะครับจับคู่83 93 84 94 89 34ล่างให้วิ่ง2 1 5 2 5 1 6 2 6 1 2 3 6นะครับ นี่คือของปู07นะครับทั้งหมดมี9สำนักนะครับบวก1สำนัก เริ่มไปนะครับ1บวก <laughs> โอ้ยงงนะพี่น้อง FC ก็ได้ เอามาที่นี้มาเบิ่งกันครับ10สำนักกันนะครับ10สำนักบ่มันสิว่าสิออก19เด้อพี่น้องเด้อ บอลให้เรียกเด้อหันเด้อ เลขวิ่งชนที่มาแรงที่พี่น้องรอคอยกันนะครับเลขวิ่งนะครับเด้อ เลขวิ่ง ชน มาแรงนะครับพี่น้อง มาแรงบนล่างนะครับ บนล่างนะครับบนล่างภาษาอีสานบนล่าง ภาษาภาคกลางกับบนล่างวาสันนะครับ นะครับ บนล่างนะครับ บนที่ปักหลักนะครับเป็นบนล่าง เอาครับผมมาเบิ่งกันอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแอด เช็คดูก่อนพี่น้อง อันดับที่หนึ่งมาแรงงวดนี้นะครับงวดนี้ จับตาเบิ้งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ8นะครับ8กับ4นะครับ8กับ4แล้วก็7นะครับ8กับ4กับ7ในระหว่าง3ตัวนี้เอาตัวใดดีพี่น้อง FC เอา9ก็แล้วกันพี่น้อง นะ9นะครับ เอาไป4ตัวได้พี่น้องเด้อ มาแรงที่สุดนะครับชนกันที่สุดนะครับเนาะ อันนี้4อาจารย์ชน4อาจารย์ชน3อาจารย์ชนอันนี้ก็2อาจารย์ชนนะครับ นี่ครับ สรุปแล้วเด่น ไปกันเด้อพี่น้อง เด่นอย่าฟ้าวแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เด่น8กับ4รอง7กับ9เด่นสุดๆคือ8แคปหน้าจอกันเอาไว้ที่นี่พี่น้อง ขอให้โชคหมานกันสวัสดีครับ